สวัสดีครับคุณผู้ชมบรรยากาศแดดร้อนๆแบบนี้นะครับเพื่อนจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับอำเภอกันทรลักษณ์นะครับเขานำมะม่วงมาฝาก2ลูกคุณผู้ชมนะครับลูก1กิโลฝากๆกันเลยทีเดียวครับ2ลูกนี้เกือบ3โลกันเลยทีเดียวแล้วหนักมากๆแล้วลูกใหญ่มากๆเลยคุณผู้ชมนะครับกำลังพอดีพอดีครับขณะนี้นะครับยังไม่สุกมากและก็กำลังยังไม่สุกจนเกินไปนะครับสุกมากจะหวานนะครับบรรยากาศแบบนี้ต้องกินแบบนี้ครับรสชาติเปรี้ยวหวานนะครับสุกพอดีพอดีเอาเลยครับคุณผู้ชมไม่ต้องรอเวลาครับบรรยากาศแบบนี้ครับอ้าวโอ้โหมีเม็ดไหมเนี่ยทำไมบางขนาดนี้โอ้โหคุณผู้ชมครับนี่ครับดูเนื้อนะครับโอ้โหนี่ขนาดยังไม่ทันสุกดีนะครับนี่กำลังเริ่มแบบนิ่มๆขนาดนี้ถ้าเกิดสุกเนื้อคงจะฉ่ำๆมากๆเลยคุณผู้ชมโอ้โหแล้วเม็ดคุณผู้ชม คุณผู้ชมดูสิคุณผู้ชมเม็ดบางมากๆคุณผู้ชมแบบบางเฉียบเลยเม็ดโอ้โหแทบจะไม่มีเม็ดกันเลยทีเดียวโอ้โหแล้วเนื้อดูสิครับเนื้อนะครับ2-3คนกินได้สบายๆนะครับสำหรับ1ลูกเนี่ยครับดูเนื้อนะครับเนื้อเน้นๆเนื้อเต็มๆกันเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมนะครับเปลือกจะหนานิดนึงเพราะว่าเขายังไม่ทันสุกดีคิดว่าถ้าเกิดสุกงอมๆแล้วเปลือกคงจะบางลงนะครับคุณผู้ชมเนื้อเนี่ยคุณผู้ชมหอมนะครับนี่หอมมากๆเลยครับโอ้ย น่ากินน่าทานกันเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมนะครับอิ่มๆกันเลยทีเดียวครับมาครับมะม่วงสุกครับ